เดี๋ยววันนี้จะเอาเจ้า Honda Hornet 750 นะครับ โมเดล 2024 นี่ไปลองขี่
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
เลยคันนี้วิ่งแค่ 800 โลเองนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ผมมีโอกาสได้ไปรีวิวถึงที่ EICMA อิตาลีเลยนะ แต่ยังไม่เคยขี่เลยเนี่ยจะเป็นคลิปขี่ครั้งแรกแบบ first ride เลยนะครับ กับเจ้า Hornet เป็นสเปคที่แบบมาแบบจัดเต็มมาก บางคนบอก เอ๊ะ ราคามันเบียด CBR หรือ CB 650 เลยเล่นตัวไหนดี ผมบอกตามตรงว่าถ้าเปรียบเทียบซีรีส์ segment ตัวนี้ให้ของฟังก์ชันที่ดีกว่า ถ้ามุมมองบางคนอาจจะแพ้อย่างเดียวคือคำว่า 2 สูบกับ 4 สูบเท่านั้นเอง แต่ถามว่าจริงๆคือโจทย์รถถนน ส่วนตัวถ้าถนนนะ 2 สูบยังไงก็ขี่มันกว่า 4 สูบในความรู้สึกผมนะครับ เลขไมล์เนี่ย 801 โลนะครับ ยังเดือด เดือดนี่ไม่ใช่อะไรนะ อากาศร้อนเลย แล้วตัวนี้ได้เรื่องตัวคันเร่งนะครับ คันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับซีรีส์ CB อ่ะ มันจะเป็นแค่คันเร่งสายธรรมดานะครับ Engine Brake Control Traction Control สามารถปรับได้หมด ก็สายรถรุ่นพี่ จริงๆเนี่ย คือถ้าเปรียบเทียบกับในยุคเก่าเนี่ย Hornet มันคือ CBR 600 Double R มาทำ Naked ให้เป็นทรง Street Fighter นะครับ ก็คือเอา CBR 600 มาถอดเปลือกเอาง่ายๆนะครับ นี่คือ Hornet แต่ยุคใหม่นี่เขาก็โอเคพัฒนาโอ้ยแต่มึงดึง รอยก traction ตัดกันนะ แค่ในเกียร์2นะ เฮ้ยโคตร แค่ เฮ้ยบอกตรงๆ ไม่คิดว่ามันจะตึงดึงขนาดนี้นะ อันนี้ไม่ได้ react เวอร์นะ คือบอกตามตรงผมเคยขี่ Trans L อะ Trans L ที่เป็นเครื่องบล็อกนี้เหมือนกัน แต่โอเคเขาปรับเรื่องอัตราทดเกียร์ให้แบบ เป็นอีกแบบหนึ่งในสไตล์รถ dual purpose ใช่ไหมรถ touring ใช่ไหมมันก็ดึงนะ แต่มันไม่จี๊ดจ๊าดแบบจี๊ดจ๊าดแบบเนี้ยในเกียร์3นะ โอ้โหไปโคตรเดือด เค เฮ้ย ผมเพิ่งเคยขี่นะ เพิ่งรู้ว่ามันตึงมือขนาดเนี้ย อันนี้อยู่ในโหมด sport power มาเต็มนะครับ โอ้โห เฮ้ย มันอะไรจะมันจะขนาดนั้นนะ รออยู่ เดี๋ยวเขาหาว่าเป็นไอ้นี่นะ มาแว้นได้เลยตรงนี้ ผมไม่ได้ตั้งใจโยกนะครับ แค่ลองคันเร่งเฉยๆ แล้วมันดีดขึ้นมาเอง <laughs> เดี๋ยวน้ำหนักถ่วงหน้าไปหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวล้อมันจะลอยเอา เฮ้ย ขี่โคตรดีอะบอกตรงๆ ตอนแรกผมเห็นมันออกมาใหม่ๆนะผมก็คิดเอ้หน้าเหมือน CB 500เลย แต่500เขาเปลี่ยนเป็น ชื่อใหม่ใช่ไหม แต่เนี้ย ก็ดู บางคนก็บอกหน้าเหมือนแต่โอเคผมว่าถ้าไปดูมิติรถจริงๆอ่ะไม่เหมือนนะครับมิติรถอาจจะดู เขาเรียกว่าไฟหน้าเหลี่ยมสันมันก็สไตล์ Honda แหละ Honda ยุคใหม่ในเกตก็เป็นสไตล์นี้หมดนะยันตัวพันนะครับ แต่ถ้าไปดูมิติรถจริงลองไปคล่อมจริงๆจะให้ความรู้สึกที่ต่างจาก500พอสมควรเลย แล้วขับนี่ก็ต่างแบบเยอะมาก บอกตรงๆ500รู้สึกหนักกว่านี้อีก นี่ผมบีดผมรู้สึกว่าโช้คมันยืดจนล้อมันลอยทุกครั้งเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วโช้คมันโอเคด้วยนะ feel โช้คมันดีกว่าซีรีส์650เยอะเลย ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะอารมณ์เดียวกันนะ แต่นี่ให้ความรู้สึกที่เหมือน ดีกว่ามากเลย โคตรดึงอะ เบรกตอนนี้ก็มาเป็น radial mount ด้วยนะครับ แล้วเสียงดูใต้ถังนี่ยังเดือดอะ <laughs> ไม่รู้มันขี่สนุกเว้ย ผิดเกิน Honda นะเนี่ย <laughs> ปกติสไตล์ Honda จะเป็นรถอารมณ์แบบขับแบบเรื่อยๆไหลๆสบายแบบ friendly user ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่เลยนี่หลุด character มาก ผมว่าในรถ gen ใหม่ของ Honda เนี่ย เหมือน CBR มันสมัยก่อนอะ CBR Double R นะครับก็ Friendly กับ User ขับง่ายขับสบายแรงไม่แรงแบบสบาย พอเป็น Triple R 3R นะ หรือเจ้า Double RR มานี่เดือดมาเลย มันคือรถแข่งเลยนะครับ โอ้โห แต่พอเป็นตัวนี้นี่เออว่ะมันได้อารมณ์แบบเดือดมากอะ เดือดแบบเดือดจริงๆ ลอง ABS นะ โอ้โห เบรกมัน <laughs> ต้องกำคลัตช์ช่วยนะ ไม่งั้น ABS ไม่ทำงาน เขาเรียกว่ายางมันยัง grip ดีอยู่นะ โอ้โห ABS ทำงาน smooth มาก <laughs> คือเมื่อกี้สาเหตุที่ผมต้องตัดคลัตช์ช่วยเพราะว่าถ้าเกิดมันมี Engine Brake Control ช่วยอยู่ มันจะทำ ABS มันจะเขาเรียกว่ามันจะไม่ถึง ทำงานไม่ถึง ABS นะครับ ผมก็เลยต้องตัดคลัตช์กำคลัตช์เพื่อให้แบบหยุด Engine Brake Control เลย เพื่อให้เหลือแบบ ล้อเพียวๆเลย เพื่อให้ ABS ทำงานนะครับ ABS ทำงานเนียนมาก สไตล์รถยุคแบบ ตัวแพงเลยแหละ <laughs> โอ้โห เสียงท่อเดิมก็เดือดใช่ย่อย บึมบัมบึมบัมมาก เดี๋ยวลองวิ่งนะครับ 3 2 1โคตรดึง ดึง <laughs> ผมไม่กล้าเปิดคันเร่งเต็ม โหที่แรงเกิน ไม่ไหว ช่วงล่างมันนิ่งมากเลยนะ แต่พอมันเป็น naked แล้วมันรู้สึกถึงพอได้ยินเสียงลมแล้วแบบมันไม่เหมือนรถสปอร์ตได้แบบลมมันเลยหัวไปก็ไม่ได้ยินเสียงลมนะแต่เมื่อกี้คือ feel แบบ มันไหลได้อีกเรื่อยๆยาวๆๆๆๆเลยนะ รถมันโคตรเดือดอะบอกตรงๆเดือดแบบเดือดมากๆ เอาจริงๆนะไม่ได้ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ ผมว่าทำไม ตอนแรกก็ดูเอ๊ะราคาเขาเปิดมาราคาแบบดีด้วยนะ รถใหม่นะครับแล้วก็ เปรียบเทียบกับ อาจจะพูดกับคำว่าเปรียบเทียบกับ CB 650 บ่อยนะบอกว่าจริงๆมันเปรียบเทียบไม่ได้นะมันคนละ segment กันเลยนะครับตอนนี้มันให้เกรดที่มันของมันดีกว่าแล้วก็ฟังก์ชันติดรถมันดีกว่าอยู่แล้วล่ะ แต่ราคารถใหม่มันไม่ได้ต่างกันมากนะ แต่ความรู้สึกในการขับขี่มันต่างกันเยอะพอสมควรเลย <laughs> เดือดดาลมาก ถือว่าขี่สนุกเลย รถมันดึงมากอะท้องมันแบบ ท้องมาน่ากลัว แต่มันได้ท้องมาน่ากลัวกับโช้คช่วงล่างที่มันมาดีมันก็เลยรู้สึกว่ามันโดดออกมาแบบไม่ได้โดดแบบโดดทิ้งโดดขว้างนะ แล้วก็รถรู้สึกว่าไม่ได้ใหญ่มากนะมิติรถเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์คล่องตัวนะครับจริงๆถ้ารถเยอะๆเงี้ยก็คือปรับเป็นโหมดเดี๋ยวผมลองปรับเป็นโหมด โหมด standard แม้ก็ยังดึงอยู่เลย <laughs> ใช่วะ ปรับโหมดเลนโอเค <laughs> ค่อยเป็นรถหน่อย แต่จริงๆโหมดเลนนี่มันก็ยังรู้สึกว่า บิดตึงมืออยู่เลยนะ นี่ขนาดเกียร์3นะขึ้น4แล้วกัน เกียร์4 4เป็นรอบ3 4เป็นรอบค่อย smooth ขึ้นหน่อย นะถ้าเกิดขี่ในเมืองต้องขับโหมดเลนอะ <laughs> ไม่งั้นจะยกอย่างเดียวเลย โคตรเดือด บอกเลยว่าเดือดมาก โอ้โห ว่ะ ไม่รู้ไม่ขี่ดีเกินขี่ดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะ ตอนบอกตรงๆผมไปลอง Trans L ผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะ เครื่องบล็อกใหม่ก็ดีดดีนะ แต่ก็รู้สึกว่า คือถ้าพูดถึงความแบบความขับแต่พูดไม่ได้มันคือรถ touring อะมันก็เลยความรู้สึกมันก็ยังอยู่ในโซน safe zone ของ touring อยู่นะครับ แต่พอเนี่ย อันนี้คือเป็น naked ที่มันเป็นกึ่งสปอร์ตไปแล้วอะเพราะว่าซีรีส์ Hornet มันคือรถสปอร์ตมาถอดเปลือกนะครับ ก็เดือดดาลตามคอนเซ็ปต์จริงๆ ขับโหมด rain ค่อยสบายขึ้นหน่อย <laughs> ไม่งั้นนะเนี่ยปรับเป็นโหมด พอมัน user สามารถ custom mode ได้อีกนะ แต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตนะ บิดปุ๊บ โอ้โห บิดเป็นรอยนะครับ <laughs> โคตรโคตรดีด นี่เครื่องแค่750นะ โอ้โห เค ดีดแบบ โอ้โห มัน ดีดบนเขาเรียกว่า โจทย์บนถนนนี่คือเหลือใช้ไม่หมดนะครับ ล้นอ่ะ เราไม่ขี่ดีว่ะ แล้วช่วงล่างแบบดีด้วยนะ ช่วงล่าง feel ดีเลยอะ นี่ ถนนคอนกรีตเส้นนี้ปกติมันต้องดึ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 งเนี่ยนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่ามันสู้มือนอน ด้วยความที่โช้คมันจะ firm ๆหน่อย แต่จังหวะเข้าโค้งหรือจังหวะมีความเร็วเนี่ยก็ ผมว่ามันเอาอยู่นะแต่อย่างเดียวคือเร่งแรงๆมันหน้าเบาไปนิดนึง <laughs> มันเหมือนหน้ามันจะลอยอย่างเดียว ถ้าทำช่วงล่างคือทำให้ มันเก็บเขาเรียกว่า ล้อหลังเอ้ยล้อหน้าเก็บลงพื้นให้เยอะกว่านี้หน่อย เพราะมันจะดีดมันจะลอยอย่างเดียวเลย <laughs> ทำเป็นเล่นนะ โอ้โหโคตรเดือดบอกตรงๆ ถือว่าเป็น first ride ที่พูดแล้วเหมือนเวอร์นะปกติผมจะมีความรู้สึกว่าดูจากสเปคเบื้องต้นแล้วดูจาก CC ดูจากแรงบิดดูจากสไตล์ของรถแล้ว มันก็คงออกประมาณนึงนะคือเราค่อนข้างจะมโนได้ประมาณนึงว่าแบบมันน่าจะความรู้สึกประมาณนี้แหละเพราะผมก็ขี่รถมาเยอะนะ แต่คันนี้ต้องเป็นอีกหนึ่งคันที่ <laughs> ผมขี่แล้วแบบโอ้โหแม่ <laughs> โคตรดึง สำหรับคนที่อยากหารถดึงๆตึงๆนะ ต้องมาลอง Hornet 750 แล้วช่วงล่าง feel ดีด้วย feel ดีด้วยนะครับ แล้วผมชอบความเป็นจอสีนะ จอสี Honda มันไม่หน่วงอะ จอสีหลายๆค่ายทำมานุบางทีจะแบบบิดไปปุ๊บหนึ่งอ้าวรอบ 4,000 แต่หน้าจอมันขึ้นไป3,500อะไรประมาณนั้น <laughs> แต่มีหน่วงๆนิดนึงอันนี้ก็คือแบบค่อนข้างจะขึ้นตึงแล้วสีสันสดใสนะครับ จอมีรายละเอียดที่ดีเลย แล้วเสียงเครื่องตัวนี้มันจะเป็นวางข้อเหวี่ยงเดียวกับพวกสไตล์ Africa Twin นะครับ มันบึ้มบ้ามมากเลยใส่ท่อมามันจะบรัมบรัมบรัมแบบ เดือดดาลขึ้นได้อีกนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ความที่เขาเรียกว่าการวางข้อเหวี่ยงอย่างนี้มันก็จะได้อัตราเร่งเหมือนรถสูบวี แต่ข้อดีคือ มันไม่มีท่อเสียอยู่วางขานะครับทำให้เรารู้สึกร้อนน่อง แล้วก็2สูบมันก็สวิต maintenance ถูกนะครับ เอาจริงคือผมว่าเช็คระยะน่าจะถูกกว่าตระกูล4สูบเรียงอีก เพราะว่าหัวเทียนน้อยกว่าทุกอย่างมันน้อยกว่านะครับ4สูบกับ2สูบ โอเค <laughs> มันจริงๆ ก็ใครสนใจคันนี้ขายนะ บอกได้เลยว่าราคาเล้าโคตรโคตรเล้าแบบเล้าสุดๆ เดี๋ยวผมว่านี่กลับไปนี่อยากจะปรับราคาขึ้นเลยนะ เพราะผมรู้สึกรถมันขี่ดีเกินราคานี้นะ <laughs> อยากดูราคาแท็บไว้หน่อย เพราะว่าบางคนบอกจบคลิปแล้ว จบเลยหรือเปล่า ที่ผมสัตว์เขาเรียกว่าทำคลิปนี้เพราะอยากให้ทุกคนเข้าไปชมหน้าเว็บไซต์นะครับ www.dbigbike.com เข้าไปดูราคารายละเอียดของรถบิ๊กไบค์แต่ละคันได้ที่หน้าเว็บไซต์เลย จำเว็บไซต์ไม่ทัน จำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาเพราะว่า Bigbike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ ก็ อยากรู้ว่าราคาคันนี้เร้าใจแค่ไหน ผมไม่เคยแท็บเรื่องราคานะ เพียงแต่อย่างที่บอกว่า อยากจะให้ทุกคนเข้าไปชม หน้าเว็บไซต์กันจริงๆ เพราะว่าคลิปนี้มันอยู่ตลอดไปนะครับ มันอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ แต่ผมอาจจะมี Hornet คันใหม่ อีกปีหนึ่งข้างหน้าหลังจากที่คลิปนี้ on นะครับ โดยราคาที่มันอาจจะถูกกว่า ก็ดูราคาณปัจจุบันที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โอเค วันนี้เรื่องราวโดมานะครับ แล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โบเย่